ถ้าคุณเป็นสาวก AMD และอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์มานาน ก็น่าจะพอทราบกันนะครับ เมนบอร์ดระดับ top top ตัวหนึ่งเลยที่ทุกคนต้องรู้จักก็คือตระกูล Crosshair ของแบรนด์ ASUS นั่นเองนะครับ ปัจจุบันมันมาตีแบรนด์เป็น ROG และและเดินทางมาถึงในเจเนอเรชันที่ แปด บนชิปเซ็ต เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อันเนี้ยจริงๆมันก็พูดง่ายๆ มันก็คือบอร์ด ROG Crosshair แปด Hero แต่ว่าเอามา tweak ใหม่ ปรับปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆประสิทธิภาพต่างๆ พวกรายละเอียดแล้วก็หน้าตานะครับ พร้อมกับรองรับ Ryzen ห้าพัน จากโรงงาน ไม่ต้องอัพ BIOS และมาในชื่อใหม่ก็คือ Dark Hero นั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
แกะกล่องมาดูนะครับ ภายในมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ กล่องใส่ตัวเมนบอร์ดเป็นหลักนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวว่าเรื่องหน้าตาอีกทีหนึ่งก็มีจุดที่แตกต่างกับ Hero อยู่เหมือนกันเนาะ bundle มีอะไร พวกเมนบอร์ด high-end เนี่ยผมชอบไปดู bundle เพราะว่าเขาให้อะไรที่มันอลังการกว่าปกติมานะครับ อันแรกนี่เลยนะฮะ เป็นแผ่นสติ๊กเกอร์ของ ROG ให้มาแบบครบคอลเลกชันเลยอะพร้อมไอตัวสายแบบที่ไปแปะสาย SATA จะได้บอกว่าอะไรคือฮาร์ดดิสก์อะไรคือ เอส เอส ดี อย่างนี้ใช้ประโยชน์ได้ส่วนที่เหลือนี้คงเป็นอุปกรณ์แต่งเคส หรือว่าแต่งโต๊ะคอมมากกว่า มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีของ rare นะครับ จริงๆก็ไม่ rare หรอก <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้กันก็คือไอแผ่น ดี วี ดี Driver อะไรอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้พอเป็น Windows สิบ เราก็ไม่ต้องมาดาวน์โหลดหรือว่าใช้ Optical Drive กันแต่อย่างใด เพราะว่าตัว Windows มันดาวน์โหลดแบบ auto มาแล้ว แต่ในกรณีที่คุณไม่มีอินเทอร์เน็ตอาจจะต้องใช้อยู่นะครับ ซึ่งภายในจะมีสติ๊กเกอร์แข็งอีกหนึ่งอันด้วย ที่เหลือก็เป็นพวกสาย อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็สายต่อพ่วงอะไรต่างๆ มีน็อตสำหรับยึด storage เอ็ม ดอท ทู สวิตช์ของเคสที่ที่เสียบสวิตช์เคส สาย Wi-Fi นะฮะ แล้วก็จะมีสาย SATA อีกทั้งหมด สี่ เส้น แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สายถักนะครับ และสุดท้ายจะเป็นที่รองแก้วของ ROG หยิบเมนบอร์ดขึ้นมาแว็บแรกรู้สึกเลยนะครับว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ สาเหตุของน้ำหนักเลยก็คือไอ้พวกฝาครอบและโลหะที่ทำหน้าที่เป็น heat sink เนี่ยมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดตัวนี้ผมว่ามันหนักกว่าบอร์ดแบบราคาถูกถึงประมาณ สาม เท่าได้เลยนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัว พี ซี บี เองมันก็หนากว่าบอร์ดทั่วๆไปนะครับ คุณลองดูดิอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเรื่องการถ่ายโอน bandwidth เรื่องการนำกระแสไฟฟ้าต่างๆ ไม่มีปัญหาแน่นอนตามสไตล์บอร์ด high-end นะครับ ส่วนหน้าตาอื่นๆเนี่ย พอมันมีคำว่า Dark Hero มา มันก็จะตกแต่งด้วยธีมที่มันออกมาดำขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัว Hero มันจะมีตัดสีเงินๆบ้างไอ้ตัวนี้เน้นโทนเทาเข้มกับดำทั้งหมดนะครับ แต่ว่าดีไซน์หลักๆ สไตล์อะไรต่างๆ มันยังคงเหมือนเดิมนะครับ ธีมสไตล์เดิมเลยก็คือมีลากโลโก้ อาร์ โอ จี คาดผ่านตรงนี้ไปนะครับ มี Heat Sink ปิดพวก เอ็ม ดอท ทู อลังการ แล้วก็บริเวณภาคจ่ายไฟก็มี Heat Sink อลังการเช่นเดียวกัน Socket ซี พี ยู ตรงบริเวณนี้นะครับ ในเมื่อบอร์ด เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ก็แน่นอนว่าต้องเป็น เอ เอ็ม โฟร์ ใช้กับ AMD Ryzen ได้ใน gen ใหม่เลยนะครับ ก็คือ Ryzen ห้าพัน Series เนี่ย คุณเอามาเสียบโป๊ะแล้วเปิดเครื่องได้เลย ไม่ต้องไปอัพ BIOS ให้ยุ่งยากนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตัว Dark Hero อัปเกรดมา มันมากับ BIOS ล่าสุดจากโรงงานแล้วรองรับฟีเจอร์ล่าสุดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าคุณเอาไอ้พวกตระกูลที่มันเป็น G หรือว่า เอ พี ยู มาใส่เนี่ยก็อาจจะ output กราฟิกไม่ได้ เพราะว่า ไอ โอ ด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้มีช่องสำหรับ Display Output หรือ Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณควรจะใช้ ซี พี ยู ที่มันเป็นแบบ Ryzen ซี พี ยู ไม่ใช่ Ryzen เอ พี ยู นะครับ แต่ยังไงก็ตามบอร์ดระดับราคาหมื่นบวกอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ใช้ เอ พี ยู กันเขาก็คงซื้อ ซี พี ยู แล้วการ์ดจอจัดเต็มมาอยู่แล้วถูกไหม ล้อมรอบซ็อกเก็ต ซี พี ยู ด้วยภาคจ่ายไฟทั้งหมด สิบหก เฟสนะครับ ดูดีมีชาติตระกูลและขนาดที่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับ ภาคจ่ายไฟทั้งหมดนี้มันจะมี Heat Sink ให้มาด้วย ซึ่งเป็น Heat Sink อลูมิเนียม และมี Heat Pipe คั่นกลางนะครับ ช่วยถ่ายเทความร้อนให้ไม่เกิดอาการ Heat Soak จุดใดจุดหนึ่งนั่นเอง ส่วนด้านบนตรงบริเวณนี้นะครับ คุณจะเห็นมันจะมีช่องเล็กๆ ซึ่งเป็นช่องเสียบ power จาก power supply นะครับ ไฟเลี้ยงให้ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ หลักๆแล้วมันจะมีช่องนึงที่เขียนว่า Pro Cool นะครับ ตรงนี้เป็น bracket เหล็กล้อมรอบนะครับ เพิ่มความสวยงามอลังการเฉยๆ แต่ว่าภายในเนี่ยไอ้พวกขา pin อะไรต่างๆ มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าช่องที่เป็นพลาสติกมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเวลาคุณเสียบแล้ว มันจะแน่นนะครับ แน่นก็จะไม่เกิดอาการ arc เวลาคุณใช้งานไปนานๆ ตัวหัวปลั๊กมันก็จะไม่มีการละลายหรือไม่มีความร้อนเกิดขึ้นด้วย อันนี้ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บอร์ดราคาสูงๆเขาให้มานะครับ และถัดไปจากช่องนั้นก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นแบบสี่ pin นะครับ ในกรณีที่คุณต้องการ overclock ซี พี ยู หนักๆ อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ แต่ถ้าคุณใช้งานทั่วไปเสียบแปด pin ปกติช่องเดียวก็พอ ส่วนแรมตัวนี้นะครับก็ไม่ได้มีbracket เหล็กให้มาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะมีการเสริมความแข็งแรงด้วยการบัดกรียึดเข้าไปบน พี ซี บี ตรงกลางตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า bracket เหล็กหรือไม่เหล็กไม่สำคัญ เพราะว่าตัวแรมมันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเหมือนการ์ดจอนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากแล้วนะ การรองรับนะครับแถวละ สามสิบสอง กิกใส่ไปเต็มที่ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ส่วน bus เนี่ยก็เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ bus ห้าพัน ในโหมด โอ ซี นะครับ เอ เอ็ม ดี ตัวใหม่ๆหลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าแรมมันใช้ได้ bus สูงพอสมควร ซึ่งตัวนี้มันก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ บวกกับเทคโนโลยีใหม่ของทาง ASUS ทำให้เดี๋ยวนี้มันบูตง่ายไม่เลือกแรมแล้วด้วยซ้ำนะครับ ถัดมาจากข้างสล็อตแรมนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีโซนที่เป็น โซนที่เอาใจนัก โอ ซี เลยพูดง่ายๆก็คือสำหรับพวกปุ่ม power ปุ่ม restart อะไรต่างๆ แล้วก็มี debug อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วถ้าขยับมาสังเกตดีๆเองเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันมีช่องสำหรับเสียบจุดวัดไฟนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการจะ overclock หนักๆจริงๆ และอยากจะใช้ตัวมิเตอร์แยกข้างนอกก็เอามาเสียบพวกนี้ได้เลย เขามี label ไว้ครบแล้วว่าอันไหนคืออะไร บริเวณ expansion slot เนี่ยจะเห็นว่ามันอลังการนิดนึงและเข้าถึงยากเพราะว่ามันมี sink นู่น sink นี่ปิดเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค แต่เรามาส่องกันได้ จะเห็นว่า สอง ช่องบนที่เป็นขนาด เอ็กซ์ สิบหก เนี่ยมันจะมากับ bracket เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงตัวสล็อตในกรณีที่คุณใส่การ์ดจอที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็แทบจะทุกตัวนะครับ การ์ดจอที่เปิดตัวมานี่มันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีแบบนี้ก็ช่วยได้พอสมควร ไม่ต้องใช้ที่ค้ำการ์ดก็ได้นะครับ ส่วนการรองรับนะ ไอ้สองช่องเนี้ย ไอ้ช่องบนเป็น เอ็กซ์ สิบหก แต่ถ้าเราใส่ สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ สี่ แบบนี้หมายความว่าคุณสามารถใส่การ์ดจอทาง NVIDIA ต่อโหมด เอส แอล ไอ ได้ สอง ตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี คุณก็สามารถใส่ได้ทั้งหมด สาม ตัว ถ้ายังมีคนอยากใช้ Multi จี พี ยู กันอยู่นะ เพราะปัจจุบันนี้มัน ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่แล้วแหละ Storage ความเร็วสูง เอ็ม ดอท ทู มีมา สอง ช่องนะครับ ภายใต้ไอ้ตรงโลโก้ Dark Hero นี้อันหนึ่ง แล้วก็ใต้ไอ้แผ่นฟินตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ไม่ยากแค่เอาไขควงสี่แฉกธรรมดาไขออกเสร็จแล้วติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู แล้วก็ใส่มันกลับเข้าไป ไอ้แผ่นตรงนี้อลูมิเนียม สอง อันนี้จะทำหน้าที่เป็น heat spreader ช่วยระบายความร้อนให้กับตัว เอส เอส ดี คุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการรองรับตัวนี้ในเมื่อเลนอะไรต่างๆ มันเยอะนะเลนของ ซี พี ยู นะ เพราะฉะนั้นการรับ storage ก็จัดเต็มนะครับ มี พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ได้ทั้งคู่ และก็ต่อโหมด SATA ได้ทั้งคู่เช่นเดียวกัน และไอ้ storage พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นี่แหละครับ ที่ทำให้หลายคนเขาอยากจะซื้อบอร์ด เอ เอ็ม ดี ปัจจุบันนี้มี เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ตัวแรงมากมายนะครับ มาตรฐาน NVMe เดี๋ยวนี้ controller มันซิ่งถึงขั้นแบบ ห้าพัน เมกะไบต์ต่อวินาที เจ็ดพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้แหละจะเป็นเมนบอร์ดที่รองรับอุปกรณ์เหล่านั้น ส่วนช่อง SATA ปกติเนี่ย ถ้าคุณยังอยากใช้ เอส เอส ดี สองจุดห้า หรือว่า Hard Disk อยู่ มันก็มีมาให้มากถึง แปด ช่องนะครับ สูงกว่าเมนบอร์ดมาตรฐาน มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังหรือว่า ไอ โอ กันบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้มี ไอ โอ Shield แปะมาให้แล้วไม่ต้องไปประกอบเองให้บาดมือแต่อย่างใดนะครับ บอร์ดราคาแพงก็ให้แบบนี้มาถือว่าเป็นอะไรที่ดูสวยงามและใช้งานได้จริงนะครับ ด้านบนจะมีปุ่ม Clear ซี มอส กับ BIOS Flashback นะครับ ถ้าคนทั่วๆไปไม่ได้ โอ ซี หรือเปลี่ยนฮาร์ดแวร์บ่อย ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้มันสักเท่าไหร่นะครับ ลงมามีช่องสำหรับเสียบเสา Wi-Fi ซึ่งเสา Wi-Fi ผมให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ภายในเนี้ยจะมีชิป Intel Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ถึงเป็นบอร์ด เอ เอ็ม ดี แต่ว่าเขายังคงใช้ชิป Wi-Fi ของ Intel อยู่ เพราะมันเป็นมาตรฐานล่าสุด เอ่อ เราเตอร์ระดับกิกะบิตอะไรอย่างเงี้ย บอร์ดตัวนี้ก็รองรับใช้ความเร็วสูงสุดได้เช่นเดียวกันนะครับ อื่นๆจะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี Type A สี่ ช่อง ซึ่งเป็น Super Speed ธรรมดาสีฟ้า สอง อัน และ สิบ กิกะบิต สอง ช่องตรงนี้ ด้านล่างก็เหมือนกับด้านบนเลยนะครับ มีอีก เป็น double อ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ช่องสำหรับเสียบ Flash BIOS และ Super Speed สิบ Gigabit อีก หนึ่ง อัน พอร์ต LAN ตรงนี้นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า มีมาให้ สอง ช่อง ไอช่องสีดำนี้เขียนว่า สองจุด ห้า จี เพราะฉะนั้นแล้วภายในชิปจะเป็น Realtek นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่เราเตอร์หรือ NAS มีความเร็วสูงมาตรฐานและรองรับ สองจุด ห้า จี อันนี้ก็เอามาใช้ได้ แต่ถ้าคุณไปเอาอุปกรณ์ หนึ่ง จี หรือว่า หนึ่ง กิกะบิตทั่วๆไปมาเสียบ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ส่วนอันล่างจะเป็นช่อง หนึ่ง กิกะบิตมาตรฐานเป็นชิป Intel ไอ สองหนึ่งหนึ่ง เอ ที นะครับ ขยับมาตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี Super Speed สิบ Gigabit อีก หนึ่ง อัน แล้วก็ Type C อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นช่องของ Audio Out สรุป I O ของบอร์ดตัวนี้ผมค่อนข้างประทับใจนะครับ เพราะว่า ยู เอส บี ตัวเก่าที่สุดที่เขาให้มาจะเป็น ยู เอส บี Super Speed แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับอนาคตเนี่ยไอ้ ยู เอส บี สิบ Gigabit ก็ให้มามากถึง หก ช่องด้วยกันนะครับ พอร์ต LAN ก็มี สอง ช่อง สองจุด ห้า จี อันหนึ่งอาจจะยังอลังการไม่สุดไม่ถึง สิบ จี อะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สองจุด ห้า จี มันก็เกินมาตรฐานปัจจุบันไปพอสมควรละชิปเสียงตัวนี้ก็ออกแบบมาดูดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีฝาครอบกัน distortion อะไรต่างๆ มาให้แบบจัดเต็มนะครับ ลายด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นลายแบบแยก พี ซี บี เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนเช่นเดียวกัน บอร์ด High End ดูรู้นะครับว่ามัน High End เพราะรายละเอียดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อื่นๆนะครับ capacitor เป็น Audio Grade ทั้งหมดนะครับ ลองส่องตรงนี้ได้เลย และภายในเนี่ยเป็นชิปของ ROG Supreme เอฟ เอ็กซ์ เอส หนึ่งสองศูนย์ เอ และมี DAC เป็นของ อี เอส เอส อี เอส เก้าศูนย์สองสาม พี รองรับ Hi-Res เป็นที่เรียบร้อย สรุปเลยสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ วันนี้เราก็มา Unbox Preview แล้วก็แนะนำเฉยๆว่ามันสามารถใส่อุปกรณ์อะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการจะดูผลทดสอบและการลอง Overclock เนี่ย เดี๋ยวมีบทความรีวิวแบบละเอียดกว่านี้ให้ดูกันนะครับสำหรับผมนะ บอร์ดตัวนี้ มันก็น่าจะเกินความต้องการของคนส่วนใหญ่ไปพอสมควรนะครับสำหรับตัวที่มันเป็นฮีโร่ธรรมดาเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ก็น่าจะบวกลบใกล้ๆกันนั่นแหละครับ หมื่นสามพัน สำหรับเมนบอร์ดก็เป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณมองย้อนกลับมาว่าฟีเจอร์มันจัดเต็มขนาดนี้ การรองรับอะไรต่างๆ มันจัดเต็มขนาดนี้ คุณซื้อเมนบอร์ดตัวนี้ไป และคุณคิดว่าจะใช้ยาวๆแบบ สี่ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ผมว่าก็น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะอัพเมนบอร์ดบ่อยๆ อย่างที่รู้กัน เอ เอ็ม ดี เขาเปลี่ยน ซี พี ยู เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนซ็อกเก็ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นซื้อเมนบอร์ดตัวเดียวค่อยๆ อัพ BIOS ไปเรื่อยๆ ตัว Storage ก็เป็น สี่จุดศูนย์ แล้วช่องการ์ดจอมันก็เป็น สี่จุดศูนย์ แล้ว อะไรอย่างนี้คุณก็สามารถใช้งานได้อีกยาว